สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาซึ่งตรงกับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความว่า พณท่านนายอนุรักษ์กุมาระทิสานายเกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกากรุงโคลัมโบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวศรีลังกามีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันประเทศไทยและศรีลังกามีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดแนบแน่นเสมอมาซึ่งเป็นมิตรภาพที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์อันยาวนานที่หยั่งรากลึกในความศรัทธาทางศาสนาและมรดกทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ประเทศไทยขอร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศแสดงความยินดีต่อความสำเร็จของศรีลังกาในการฟื้นฟูความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและการกลับคืนสู่การเติบโตอย่างเข้มแข็งและเชื่อมั่นว่าการดำเนินการของความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกากำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีอย่างเต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและศรีลังกาจะยังคงมุ่งมั่นร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างและกระชับความเป็นหุ้นส่วนในกิจการทุกด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบอาเซียนศรีลังกาโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวความร่วมมือทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมทำให้มั่นใจได้ว่าจะนำความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดน่านเป็นวันที่สอง
วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงนำผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลและคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ทัศนศึกษาณวัดภูมินทร์อำเภอเมืองจังหวัดน่านเป็นวัดเก่าแก่ทรงคุณค่าตามพงศาวดารเมืองน่านระบุว่าวัดภูมินทร์เดิมชื่อวัดพรหมินทร์ตามชื่อเจ้าผู้ครองนครน่านทรงสร้างวัดขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า พระอุโบสถและพระวิหารเป็นอาคารหลังเดียวกันทรงจัตุรมุขหนึ่งเดียวในประเทศไทยมีนาคสะดุ้งตัวใหญ่สองตัวเทินพระอุโบสถไว้เสมือนเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาประตูไม้สักทองแกะสลักลวดลายดอกไม้ใบไม้งดงามฝีมือของช่างล้านนาโครงสร้างหลังคาค้ำด้วยเสาไม้สักสิบสองต้นลงรักปิดทองประดิษฐานพระประธานจตุรพักษ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวน่านเคารพศรัทธาศิลปะสุโขทัยปางมารวิชัยสี่องค์หันพระพักตร์ออกทั้งสี่ทิศ ภาพของพระอุโบสถวัดภูมินทร์เคยอยู่บนธนบัตรไทยราคาหนึ่งบาทด้วย พระเจ้าอนันตวรฤทธิเดชได้บูรณะวัดครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบ สันนิษฐานว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือหูบแต้มวาดขึ้นในช่วงดังกล่าวเป็นเรื่องราวชาดกในพุทธศาสนาและตำนานพื้นบ้านของชาวเมืองน่านจิตรกรรมฝาผนังที่สร้างชื่อเสียงทั่วโลกคือปู่ม่านย่าม่านภาพชายหญิงกำลังกระซิบสนทนาผลงานของหนานบัวผันจิตรกรชาวไทยลื้อจนได้ฉายาว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนวัดภูมินทร์เป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด การดูแลรักษาองค์พระประธานใช้รูปแบบเน้นชะลอการเสื่อมสภาพไม่เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์หรือวัสดุขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการบ่มรักเพื่อให้พื้นรักแห้งสนิทก่อนจึงจะปิดทองได้เนื่องจากองค์พระมีความชื้นสูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับวัดภูมินทร์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันพระครูสิรินันทวิทย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา ยี่สิบห้า รูปโอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรเส้นทางศิลปะวัฒนธรรมจังหวัดน่านระยะทาง แปดร้อยแปดสิบแปด เมตรในบรรทุนล่ำซามกราบบังคมทูลรายงานประวัติสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญตลอดสองข้างทางอาทิวัดภูมินทร์วัดพระธาตุช้างคำวรวิหารศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคารวัดกู่คำประตูชัยเมืองน่านเหล่ากาชาดจังหวัดน่านสวนศรีเมืองพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านและศาลหลักเมืองสะท้อนอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนเมืองน่าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยูเนสโกประกาศให้จังหวัดน่านเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านนับเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนำคณะไปโรงพยาบาลน่าน โรงพยาบาลน่านเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีบุคลากรทางการแพทย์ครบทุกสาขาประมาณ สองพัน คน ส่วนศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวชสร้างขึ้นเนื่องจากเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลลดการส่งต่อผู้ป่วยที่ซับซ้อนรุนแรงซึ่งมูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดสรรงบประมาณการจัดสร้างมีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยอาคารเชื่อมโยงเข้าถึงกันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดศูนย์เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านการพัฒนาคุณภาพบริการอาทิการพัฒนางานอุบัติเหตุฉุกเฉินงานระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินทางไกลแบบไร้รอยต่อการนำส่งผู้ป่วยทางอากาศการพัฒนาบริการการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างครบวงจรลดความสูญเสียการส่งต่อผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตที่ต้องใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมงไปยังโรงพยาบาลศูนย์ในจังหวัดใหญ่ นิทรรศการสัพพยศิลป์แสดงงานศิลปะในโรงพยาบาลมีผลงานภาพวาดและภาพถ่ายของศิลปินในจังหวัดน่านแบบหมุนเวียนเพื่อเยียวยาสุขภาพกายและใจของผู้ป่วยและบุคลากรรวมถึงนำเสนอการบริหารจัดการในภาวะน้ำท่วมใหญ่โรงพยาบาลน่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทอดพระเนตรการดำเนินงานของห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินจัดโซนการช่วยชีวิตให้เข้าถึงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อช่วยชีวิตได้ทันทีระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินทางไกลแบบไร้รอยต่อและนำส่งผู้ป่วยทางอากาศมีระบบ Trauma Fast Track นำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัดได้ในเวลาอันสั้นและ Burn Unit รองรับผู้ป่วยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกชนิดรุนแรงที่หายากในการส่งต่อ ที่อาคารบุญยงบริรักษ์ทรงฟังการบรรยายพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการเจ้าหญิงของปวงชนการบริการสุขภาพปฐมภูมิและการสาธิตการออกกำลังกายประกอบดนตรีเพื่อส่งเสริมสุขภาพประชาชนของอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมเขตเทศบาลเมืองน่านปัจจุบันโรงพยาบาลให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันสองร้อย คนและผู้ป่วยในมีอัตราการครองเตียงสูงถึงร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า สะท้อนถึงความไว้วางใจจากประชาชนศูนย์แห่งนี้ถือเป็นหัวใจของระบบสาธารณสุขของจังหวัดน่านลดความเหลื่อมล้ำและเป็นต้นแบบของการพัฒนาระบบสุขภาพที่เชื่อมโยงกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระธาตุแช่แห้ง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระบรมธาตุ พระบรมธาตุแช่แห้งเป็นปูชนียสถานสำคัญ คู่เมืองน่านอายุเกือบเจ็ดร้อยปี เป็นพระธาตุนักษัตริย์ของคนเกิดปีเถาะ องค์พระธาตุสูงถึง ห้าสิบห้าจุดห้า เมตร เจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา ได้รับอิทธิพลจากเจดีย์พระธาตุหริภุญชัย แต่ต่อเติมลวดลายด้วยศิลปะพม่า รอบองค์บุด้วยทองจังโก คือทองดอกบวบ ทองเหลืองผสมทองแดง จึงเป็นสีทองอร่าม ทางขึ้นสู่องค์พระธาตุเป็นตัวพญานาค หน้าบันเหนือประตูทางเข้าพระวิหาร เป็นปูนปั้นลายนาคเกี้ยว เอกลักษณ์ของศิลปกรรมเมืองน่าน ตามความเชื่อที่ว่านาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และเกี่ยวข้องกับการเกิดแม่น้ำสำคัญหลายสาย ชาวล้านนาเชื่อว่าการได้ไปสักการะองค์พระธาตุแช่แห้ง จะทำให้ชีวิตดีมีความสุข ปราศจากโรคภัย และมีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ปัจจุบันพระราชนันทวัชระบัณฑิต ธรรมวัชระณธรรมโม เป็นเจ้าอาวาส พระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา เจ็ดสิบ รูป ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปบริเวณลานด้านหน้าวัดพระธาตุแช่แห้ง ในการเสวยพระกยาหารค่ำ ซึ่งจังหวัดน่านจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติ แก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล คณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล และแขกผู้มีเกียรติจากนานาประเทศ พร้อมทอดพระเนตรการแสดงจำนวน สาม ชุดได้แก่ฟ้อนเมืองน่านต้อนรับสู่แดนดินถิ่นล้านนา ป่าและสายน้ำแห่งสวงสวรรค์ ประกอบด้วยการแสดงกลองสะบัดชัย ผสมผสานกับกลองปู่จา การฟ้อนกิงกะรา โตกลยิง และฟ้อนนกยุง และการแสดงไฮไลท์ musical show การแปรขบวนของอากาศยานไร้คนขับประกอบดนตรี และการแสดงดอกไม้ไฟประกอบดนตรี จากเยาวชนแคมป์เพาะพันธุ์ปัญญาสร้างความประทับใจแก่ผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นศิลปะวัฒนธรรม อันอ่อนช้อยงดงามของล้านนาที่หาชมได้ยาก
ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตมีผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์พร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น โอกาสนี้องคมนตรีมอบเข็มเชิดชูเกียรติและใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ตัวแทนผู้ป่วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนให้บริการแก่ราษฎรพื้นที่อำเภอกระนวนและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของโรงพยาบาลใกล้เคียงครอบคลุมจังหวัดกาฬสินธุ์และมหาสารคามให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางกว่า สิบเอ็ด สาขาครอบคลุมต่อความต้องการเป็นการสนองพระราชปณิธานให้ราษฎรในถิ่นทุรกันดารได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงทันท่วงที จากนั้นองคมนตรีไปศาลาอเนกประสงค์วัดศรีจันทร์เยี่ยมชมกิจกรรมด้านสุขภาพร่วมบูรณาการระหว่างสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวกับชุมชนเพื่อลดการเกิดโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ตามโครงการคนกระนวนไร้พุงและโครงการสุขภาพดีวิถีไทยเบาหวานหายได้ ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่อำเภอกระนวนลดการเกิดโรคดังกล่าวได้อย่างแท้จริงรวมถึงกลุ่มผู้สูงวัยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นปราศจากโรคอื่นๆนอกเหนือจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี วันนี้